ขอบสนามหามมาเล่า ข่าวบอลมันๆที่ท่านไม่ต้องอ่าน แค่มาที่นี่ผมจะอ่านให้ฟัง หากท่านถูกใจกดไลค์คลิปไว้ด้วย เนื้อหอมหอม หงส์เปแอสเชเปิดศึกแย่งคว้าเนโต้ สเตฟานโน คาสตายา เอเย่นของเนโต้นายทวารม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าสโมสรแห่งศึกกัลโช่ซีเรียอานะครับออกมาเผยเมื่อวันพุธที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเปแอสเชยอดทีมแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยต่างแสดงความสนใจที่จะคว้านักเตะในความดูแลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งเนโต้ครับจะกลายเป็นนักเตะไร้ค่าตัวทันทีเมื่อสัญญาปัจจุบันของเขาสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ครับแต่ถึงแม้ว่าตกเป็นข่าวกับเจ้ามาลายูเว่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาฮะแต่การย้ายไปค้าแข่งนอกเซเรียอาเนี่ยก็ยังคงมีความเป็นไปได้สูงอยู่เสมอครับ
มันมีหลายสโมสรอยู่ในยุโรปที่สนใจเนโตอย่างเช่นลิเวอร์พูล เปแอสเชรวมถึงในสเปนนำมันมีสโมสรสั้นดาดฟ้าครับถามว่าสั้นดาดฟ้าเป็นหยังสั้นยอดครับเขาติดตามเขากะเรอัลมาดริดนั่นเด้เฮาสิได้ฮู้กันเฮายังบ่ได้ตัดสินใจอย่างแน่นอนแต่ใดก็บ่ยอมปล่อยแบบยืมตัวฟรีแท้แน่นอนต้องซื้อขาดเท่านั้น
ขอบสนามต้นตำรับเสียงแรกแห่งประเทศไทยที่อ่านข่าวบอลมันๆให้ท่านฟังโดยท่านไม่ต้องอ่านเอง หากท่านฟังและชอบใจอย่าลืมไลค์คลิปไลค์เพจเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราขอบคุณมากครับ